สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า วันนี้นะคะครูติ๋วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ชุดนอนนะคะที่ FC ส่งมาให้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นชุดไปเที่ยวก็ได้นะ แต่ว่าครูติ๋วจะใส่นอนนะคะวันนี้ แล้วก็จะไปให้บ่าวเบียร์ดูนะคะบ่าวเบียร์จะว่ายังไงนะคะ อันนี้เป็น ชุดจาก พี่หน่องนะคะ ที่ส่งมาให้ ชุดกระโปรงนะคะ นี่เลย บ้านก็แอบรกนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาเก็บกวาดนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บกวาดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไป ให้บ่าวเบียร์ดูว่าชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เลย สีเขียวๆนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแอบดูนะคะบ่าวเบียร์จะสนใจเราไหมนะคะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่นะคะ เราจะพาไปแอบดูกันนะคะ รักทำอะไรอ่ะ
มีหยัง
ให้ดูอะไร ดูอะไรที่แปลกหูแปลกตา
มันใกล้ๆดูว่ามีหยังอ่ะ ใช่หยัง
นี่ไงชุดนี่ไง เขียว
มาใส่เสื้อ
FC ส่งมาให้
หมาเสื้อไปสั่ง เสื้อเกาหลีญี่ปุ่น
เหมือน เกาหลีไหม
ญี่ปุ่น
เหมือนญี่ปุ่นไหม
มันมาเข้ากับหน้าติ๋วอะตี้ เดี๋ยว
บอน ออกจะสวยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มา
มีแบบว่าเซ็กซี่ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
มา โอ้ซื้อไปสั่งดอก ตลก
ที่รักก็ใส่เสื้ออะไรเนี่ย
มาผู้ใดส่งมาให้นะ
จากพี่หน่องส่งมาให้นี่
มีน้อง ไม่ชุดจั่งใดชุดกระโปรง
เป็นกระโปรง เย็นนะเวลานอนแล้วเย็น
มา อืม
เซ็กซี่ไหมเนี่ย
อาบน้ำมาละ
อาบแล้ว อาบน้ำแล้ว
เซ็กซี่อะเนาะ สวยที่สุดเลย
สวยที่สุดเพราะมีคนเดียวในบ้าน
สวย สวยสวย ไหนก็รักแหละรักเหมือนเดิม เหนื่อยไหม
หน่วย จ่ายค่าแรงด้วยนะ
เดี๋ยวจ่ายให้หนักๆเลย
ไม่ใช่แบบนั้น จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ FC ก็ถามเลยเมื่อไหร่จะมีเบบีเนี่ย จักหน่อยเนาะ
จักน้อยจักน้อย
ขอเวลาก่อน
ตอนนี้พักเอาแรงนิดนึง
อืม นี่มีกระใส่เสื้อของ
น้องพี่หน่องเหรอ
อืม
จะได้ไหม
นี่เลย อะไรพอดีเลย
โอ้น่ารักน่ารัก
เหมือน เหมือนเด็กกันหน่อยเกาหลีใช่ไหม เออเลยละเสือ แต่เสือมันหนาอยู่เนาะ
เออผ้ามันอะ
หนา หนาแบบคักอยู่เลย ต้นสีเหลืองใส่นอน จริงๆก็ใส่ไปเที่ยวก็ได้อยู่
อันนี้ก็ใส่ไปเที่ยวก็ได้นะ
โอ้ยมันบ่คือดอกใส่ไปนอนใส่ในเรือนน่ะคืออยู่ เขาหัวเราะเยาะบ่ดีแหละใส่ไปข้างนอกนะ
มันเป็นอะไรล่ะเพื่อนก็ได้อยู่ เกาหลีญี่ปุ่น โอเคนะคะ แล้วก็จะนอนกันแล้ว
นี่ก็จะนอนแล้ว
พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย